ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็มี topic สนุกสนุกมาให้เล่นกันอีกแล้วนะคะ topic ในวันนี้นะคะก็คือดวงความรักนะคะของชาวธาตุไฟ นะ วันนี้นะคะคลิปนะคะก็สามารถดูได้ทุกเพศ สามารถดูได้ทุกวัย แล้วก็สามารถดูได้ทุกๆสถานะเลยนะคะ ชาวธาตุไฟ นะ มีผลนะคะ1เดือนนับจากวันที่คุณเปิดดูนะคะ ไม่ว่าคุณจะเปิดเดือนไหนปีไหนนะคะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถดูได้ดูกี่ครั้งก็ได้นะคะ ถ้ายิ่งดูหลาย ๆ ครั้งนะคะ มันก็จะเป็นการล้างพลังงานเนาะเพราะว่าเป็นคลิป healing แล้วก็คลิปเยียวยานะคะ คลิปทุกคลิปของแนนนะคะ ก็ส่วนมากนะคะ ก็จะเน้นเป็นคลิป healing ทั้งหมดนะคะ ก็คือพลังงาน healing พลังงานไปในตัวด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ ถ้าฟังแล้วรู้สึกหงุดหงิดหรือฟังแล้วรู้สึกไม่ดีนะคะ ก็ กดปิดคลิปไปนะคะแล้วก็ไปอาบน้ำนะคะแล้วก็ไปเคลียร์ไปอาบน้ำแล้วคุณจะได้รู้สึกว่ามันเบาขึ้นมันสบายขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นการแบบ เหมือนขัดขี้ไคลคุณออกไปอะค่ะ เหมือนคลิปอะค่ะ เป็นแบบเป็นพลังงานที่เป็นล้างพลังงานลบนะคะ โอเค เดี๋ยวแนนจะไปเปิดให้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังกันอยากจะบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้นะคะมีทั้งคนถูกกระทำและฝ่ายกระทำแล้วก็มันเป็นความรักระหว่างคุณและเขานะคะ มันไม่ได้เจาะจงว่าเป็นคุณหรือเขาที่คิดแบบนี้แบบนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องของตรงกลางนะแล้วก็ ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะคะ ชาวธาตุไฟคะ Energy เป็นยังไงบ้างคะ ขอ Energy ชาวธาตุไฟหน่อยค่ะ Energy และความรู้สึกชาวธาตุไฟ โอเค Magician นะคะว้าว Knight of Pentacles นะคะ Justice Reverse นะคะ Two of Pentacles นะคะ โอเค Energy ของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟในตอนนี้นะ คุณอยู่ใน energy ของสิ่งที่แบบไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เข้ามาในตอนนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะจัดการได้ทุกอย่างนะ คุณรู้สึกว่าคุณปล่อยวางได้เยอะมากแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณไม่ตัดสินอะไรแล้วอะนะ คุณกำลังพยายาม balance ชีวิตของคุณให้ดีในทุกๆด้านเลย คุณเก่งมากเลยนะคะ คุณจัดการได้ดีมาก เหมือนกับที่ผ่านมาค่ะ คุณเจ็บปวดมามากกับสถานการณ์รอบตัวที่เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของกะ ทั้งความรักการเงินการงานนะคะ energy ของคุณในตอนนี้เป็น energy ที่ค่อนข้างที่จะ balance นะคะสำหรับคนบางคนนะ balance มากๆเลยนะแล้วก็เหมือนกับว่า คุณจะปล่อยวางหลายๆอย่างไปได้เยอะแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะว่าไพ่มีอะไรอีกนะคะ Seven of Cups นะคะ The Sun Reverse นะคะ Ten of Cups นะคะ โอ้ The World ค่ะ เดี๋ยวเราจะโฟกัสที่ไพ่เนาะ โอเค ตอนนี้นะคะมันเหมือนกับแบบมีตัวเลือกเข้ามานะคะมีตัวเลือกเข้ามามหาศาลเลยว่ะ <laughs> ไม่ใช่สิมีตัวเลือกเข้ามามหาศาลเลยนะคะคุณสามารถที่จะเลือกได้นะแล้วเหมือนกับว่าในตอนนี้เนี่ย เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่มี passion ในความรักอะคุณยังไม่มีความสุขคุณยังรู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่อะมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการในตอนนี้นะคะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขอยู่แล้วในตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือว่าคุณจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะหรือว่าสถานะไหนก็แล้วแต่นะคุณรู้สึกว่าคุณแบบคุณเติมเต็มความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วนะคะ The World ขึ้นมานะคะบอกว่าถึงแม้ว่า แบบมันจะมีความแตกต่างอย่างมหาศาลเนี่ย คุณก็สามารถที่จะจัดการได้นะแต่บางครั้งบางทีอะค่ะ The Sun ขึ้นมา Reverse นะคะมันรู้สึกเหมือนกับว่า มัน passion อะไรบางอย่างอะมันหายไป ชีวิตของคุณในตอนนี้นะคะมันโอเคอยู่แล้วแต่รู้สึกเหมือนมันมี passion หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบมันทำให้คุณไม่มีความสุขในตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราขอขยายไพ่เพิ่มนะคะว่า The Sun Reverse คืออะไรนะ Three of Pentacles ค่ะ Six of Pentacles Reverse ค่ะ The Fool นะ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณน่ะทำงานฝ่ายเดียวอ่ะเหมือนแชทหนักขวานะบางคน คือแบบ สำหรับบางคนนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือความสัมพันธ์ที่แบบ มันยังคลุมเครือหรือเป็นแบบความสัมพันธ์ที่มีคู่กรณีอ่ะคุณรู้สึกได้ว่าแบบ บางคนนะอาจจะมีในเรื่องของผู้ร่วมงานผู้ที่ทำงานด้วยกันอะคือแบบ ให้เกินหน้าเกินตาหมายถึงแบบคือเหมือนกับแบบเหมือนเขาจีบอะแหละแต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ชอบเขาอะแล้วเขามาให้กับคุณเยอะเกินไปอะแล้วคุณแบบรู้สึกรำคาญนะคะ คุณเป็นคนที่ขี้รำคาญบางคนนะคะเป็นคนที่ขี้รำคาญง่ายมากแล้วคุณรู้สึกว่าแบบเขาให้มาเยอะเกินไปแล้วเขาจู้จี้จุกจิกกับคุณเกินไปอย่างเงี้ย แล้วคุณก็เลยรู้สึกว่ามันไม่โอเคสำหรับคุณในบางคนนะคะ หรือว่าเป็นคู่กรณีของ Friend with Benefit ก็เป็นอารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าปัญหาของชาวธาตุไฟคืออะไรคะในตอนนี้ปัญหาความรักของชาวธาตุไฟค่ะ Three of Swords นะคะ Reverse King of Wands เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ Ten of Wands Reverse นะคะ แล้วก็ Devil Reverse ปัญหาของชาวธาตุไฟในตอนนี้นะคะ ก็คือความรู้สึกที่ว่าแบบ คุณไม่เสียใจกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อะ ปัญหาของคุณคือบางครั้งบางทีคุณบางคนนะคะ ค่อนข้างที่จะรุนแรงกับคนที่มาจีบคุณเยอะ มาก นะ อาจจะเป็นในเรื่องของคำพูดความคิดการกระทำที่ทะเลาะกันค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ คือความคิดเห็นไม่ตรงกัน หรือว่าเป็นความคิดอะไรที่แบบ ที่เป็นตัวเองหนักมากอะแล้วคุณก็แบบใช้คำพูดหรือการกระทำที่รุนแรงใส่เข้าไป นะคะ คุณก็เลยรู้สึกแล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ มันแรงเกินไป หรือคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันแบบ มันจะไปทำร้ายใจใครตรงไหน แล้วคุณก็ไม่ได้เสียใจกับสิ่งที่คุณทำลงไป นะคะ มันก็เลยเป็นอารมณ์ประมาณที่คุณต้องระวังนะ เพราะว่า ในกรณีนี้เนี่ย ถ้าคุณทำให้คนอื่นเจ็บ หรือคนอื่นเสียใจทั้งๆที่คุณไม่ได้ตั้งใจ หรือว่าตั้งใจเจตนา หรือไม่เจตนา หรือรู้หรือไม่รู้อ่ะ มันจะทำให้คุณต้องกลับมารับโทษตรงจุดนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นกฎแห่งกรรมนะ ตรงนี้นะคะ ก็คือบางกรณีที่คือคุณทำรุนแรงกับคนที่เข้ามาจีบคุณนะ แล้วคุณไม่ชอบเขาอ่ะ แต่คุณแบบ ใช้คำพูดหรืออะไรบางอย่างที่แบบรุนแรงเกินไปแล้วไปกระทบใจเขานะคะ จุดนี้นะคุณอาจจะต้องเรียนรู้นิดนึงนะคะ ว่าคำพูดบางอย่างการกระทำบางอย่างเนี่ย คุณคิดว่ามันไม่แรงนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวของคนที่เขามายื่นความรักมามอบสิ่งดีๆให้กับเรา หรือว่าแบบอาจจะแบบ อยู่ในความสัมพันธ์กับเราอ่ะ เขามันอาจจะไปโดนปมของเขา หรือมันอาจจะไปทำให้เขารู้สึกแย่ได้ ถึงแม้ว่ามันเป็นคำพูดที่ธรรมดา เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ คุณไม่รู้ว่า สิ่งนั้นมันได้เกิดขึ้นแล้วนะ แล้วมันอาจจะทำให้แบบเป็นปมที่ แรงอะแล้วความรักอะค่ะ มันก็จะค่อนข้างไปต่อได้ยากนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วแล้วก็แต่งงานแล้วนะคะ ส่วนสำหรับคนโสดนะ ปัญหาของคุณน่ะก็คือ คุณน่ะ ไม่เคยเจอความเจ็บปวด ไม่เคยเจอความรักสามเศร้า ไม่เคยเจอความรู้สึกแบบที่แบบถูกแทงข้างหลังมาด้วยตัวของคุณเอง บางคนอาจจะไม่เคยมีความรักเลยด้วยซ้ำนะคะ มันก็เลยแบบบางครั้งบางทีอ่ะ คุณก็ เหมือนอารมณ์ประมาณแบบว่าคุณกลัวความรู้สึกเนี้ย คุณกลัวมากเลยว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณเจอขึ้นมา คุณจะ รับมือกับมันยังไงนะคะ แล้วคุณมันก็เลยทำให้คุณมีกำแพงกับความรัก แล้วก็แบบ กลัวคนที่จะเข้ามาหาคุณอะมาก มากๆเลยนะคะ สำหรับ คนโสดนะ ส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มันเป็นอารมณ์กรณีที่แบบ ที่ความเป็นความสัมพันธ์ที่คุณปล่อยเบอร์ ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะ ปล่อยเบอร์ไว้อะค่ะ คือแบบไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจนะคะ แล้วก็มันก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรอยู่แล้วนะ ในที่นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของคำพูดความคิดการกระทำที่กระทบใจนะ แต่บางกรณีนะคะก็คือ นายอยากจะบอกก่อนว่าไอคลิปปัญหาของความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นไปได้ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อันนี้คือไม่เจาะจงนะคะว่าเป็นใคร แต่ว่ามันจะมีเรื่องพวกนี้แล้วก็ energy แล้วก็พลังงานพวกนี้อยู่นะคะ ค่ะ แล้วมันก็จะมีการตัดสินบางสิ่งบางอย่างคือแบบ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจอ่ะ ไอ้นู่นดี ไอ้นู่นไม่ดี ไอ้นี่เหมาะ ไอ้นี่ไม่เหมาะอะไรเงี้ยค่ะ จะแบบ จะหาคำชมในทุกๆอย่าง หรือจะหาคำติในทุกๆอย่างอ่ะ แล้วตัดสินว่าดีหรือไม่ดีตลอดเวลา อย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นปัญหานะ เพราะว่าแบบบางคนอ่ะมันความรู้สึกมันค่อนข้างที่จะไม่เท่ากัน นะ Devil ขึ้นมานะคะ Devil ขึ้นมาเนี่ยไพ่ใบเนี้ยนะคะ คือมันก็มีอารมณ์ประมาณแบบว่า ยิ่งทำรุนแรงใส่กันอย่างเงี้ยเท่าไหร่อ่ะ มันก็จะยิ่งแบบ ไม่มีแรงดึงดูดต่อกันอ่ะ เหมือนต่างคนตัดสินกันไปแล้วอ่ะ ตัดสินว่าอันนั้นไม่ดีส่วนมากนะคะ จะเป็นไปทางเชิงที่ไม่ดีอ่ะ แล้วแบบมันก็สะสมสะสมสะสม แล้วมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะพยายามจนเหนื่อยจนไม่พยายามอะไรกับความสัมพันธ์แล้วอะ คือแบบพยายามจนเหนื่อยพยายามจนท้อก็คือไม่ถูกใจสักทีนะคะ แล้วแบบมันค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วมันบางคนอะสะสมกันมานานแล้วแหละ สะสมมานานจนมันทำให้แบบ กำลังจะถึงจุดระเบิดแล้วอะ ไอ้นู่นก็ไม่ดี ไอ้นั่นก็ไม่ดี ไอ้นั่นก็ไม่เอา ไอ้นั่นก็ไม่ชอบ อะไรนะอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ย แล้วก็ใช้คำพูดที่ตัดสินกันค่อนข้างที่จะรุนแรง นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟไพ่หน่อยค่ะ King of Wands นะคะ Seven of Wands Reverse นะคะ Queen of Wands ไม่ใช่ King ค่ะ Seven of Wands Reverse นะคะ แล้วก็ Ten of Cups Reverse โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกชาวธาตุไฟนะคะ คือให้คุณน่ะเป็นตัวของตัวเอง อะไรที่ไม่ชอบก็บอกไปเลยว่ามันไม่โอเค นะคะ คือแบบ อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่า มันแรงเกินไปใช่ไหม บางครั้งบางทีคำพูดอะไรอย่างเงี้ยมันแรงเกินไปเนาะ แต่เนี่ยคุณจะต้องเป็นตัวของตัวเองแบบ ชัดเจนอะให้เขาเห็นว่านี่คือตัวคุณนะ คุณต้องบอกเขาด้วยแบบไม่ใช่ด้วยอารมณ์นะคะ บอกด้วยความไม่ใช่ด้วยความรู้สึก บอกด้วยเหตุและผล ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้คือ ธาตุไฟคือเมื่อกี้ ไพ่เมื่อกี้คือค่อนข้างที่จะ มีอารมณ์หรือคำพูดที่รุนแรงเวลาแบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะชอบใช้คำพูดเชื่อเฉือนแล้วก็ประชดประชัน ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งสองฝั่งหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็ลองนะคะ ลองเป็นตัวของตัวเอง ยืนยันตัวเองดูในรูปแบบที่ มันแบบ เราไม่จำเป็นต้องแข็งขนาดนั้นอะ คือด้วยความที่เป็น energy ของธาตุไฟใช่ไหมคะ มันก็จะมีแบบ เฮฮาตลอดเวลาหรือว่าแบบเป็น energy ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงเนาะ มันเป็น energy ของผู้ชายนะคะ ชาวธาตุไฟส่วนมากอะมี energy นิสัยเหมือนผู้ชาย เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ เราลองใช้ energy ของความแบบ เป็นผู้ชายที่ไม่ไฟตลอดเวลา เป็นผู้ชายที่สุขุม นิ่งเย็นนุ่มลึกอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโอเคไปหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดทำได้นะ ถ้าเกิดทำได้นะคะ เป็นผู้ชายลองคิดสภาพดู ถ้าคุณเป็นผู้ชายสุขุมนุ่มลึกอะคุณจะ ทำยังไงให้เขาเข้าใจในความเป็นตัวคุณอะนะคะ ต้องใช้อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ แล้วก็แบบ บางครั้งบางทีอะ ถ้าเกิดว่าอยู่แล้วไม่มีความสุข หรือว่าทำอะไรให้ไปแล้วมันก็ไม่ค่อยดีอะลอง ปล่อยมันทิ้งไป นะคะ อะไรที่มันไม่ดีบางครั้งบางสิ่งบางอย่างอะมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเกิดการตัดสินพูดกันรุนแรงบ่อยๆอะแล้วมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ค่อยๆพังไป ทั้งที่มันก็ยังมีความรักต่อกันอยู่ ทั้งที่ทุกอย่างมันก็ยังแบบ มันยังดีอยู่อะแต่เพียงแค่แบบอารมณ์บางอย่างที่ทำให้ทะเลาะกันหรือคำพูดบางอย่างที่ไปแกะปมใคร อาจจะแคะปมใครขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้มัน toxic นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะอะไรที่แบบ ปล่อยได้หรืออะไรที่ไม่มีความสุขอะค่ะ ปล่อยมันไป แล้วก็ลองเริ่มต้นใหม่ลองคิดดูดีๆว่าที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ หรือว่าที่ความสัมพันธ์เรามันมาถึงจุดเนี้ย มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง แล้วลองคิดดูว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาคำพูดไหนบ้างที่แบบเราเผลอพูดไปแล้วแรงเพราะอะไร บางทีอะค่ะมันอาจจะเป็นเพราะอารมณ์บางทีอาจจะเป็นเพราะแบบต่างฝ่ายต่างถูกกระตุ้นบางทีมันก็อาจจะเป็นเพราะแค่ความเหนื่อยอะ เข้าใจไหมคะคือทำงานมาเหนื่อยๆแล้วอยู่ดีๆก็มาใส่กันทั้งแค่นั้นอะ บางทีมันก็เกิดมาจากแค่นั้นอะ ปัญหาใหญ่ๆส่วนมากนะคะเริ่มจากเรื่องเล็กๆอะ ที่มันไม่ได้แบบ ที่มันไม่ได้ถูกใส่ใจหรือว่าที่มันไม่ได้ถูกมองเห็นเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะลองไปทบทวนดูอีกทีว่าความรักความสัมพันธ์ในจุดๆเนี้ยเราอยากจะให้มันไปอยู่ในจุดไหนแล้วเราจะทำยังไงให้มันแบบซอฟที่สุดและเบาที่สุดนะคะส่วนความสัมพันธ์ระหว่างคนโสดนะคะคนโสดชาวธาตุไฟเนี่ย คือไพ่ที่อยากจะแนะนำนะคะก็คือเป็นตัวเองให้เต็มที่นะคะเป็นตัวเองแสดงออกความเป็นตัวเองและชัดเจนเลยว่าอะไรได้อะไรไม่ได้ถ้าจะเข้ามาเป็นแฟนฉันอะ คุณจะต้องทำนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นได้หรือไม่ได้แล้วถ้าเกิดเขาเข้ามานะคะแล้วเขาทำได้ก็ลองเปิดโอกาสให้เขาดูนะคะ Seven of Wands ขึ้นมานะคะก็คือกำแพงของคุณค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นอะ lower คือ ทำให้มันต่ำลงมาหน่อย ไม่ได้ให้ตัดทิ้งนะคะก็คือแบบ ลองเปิดใจดูหน่อยว่าโอเคถ้าเกิดว่าเนี่ยถ้าคนคนนี้เข้ามาทำแบบนี้ให้เราได้แล้วอะเราก็จะค่อยๆลดกำแพงเราลงมาให้กับเขาเท่านั้นเองนะคะมันไม่ได้แบบลดฮวบแบบอยู่ดีๆก็คือแบบตัดกำแพงทิ้งเลยก็ไม่ใช่นะคะบางครั้งบางทีอะค่ะกำแพงที่มีไว้ปกป้องตัวเองอะมันก็อาจจะเป็นกำแพงที่ทำให้เราพลาดในการมองเห็นได้เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะลองเจาะรูที่กำแพงดูบ้างนะคะอย่าทำให้กำแพงมันทึบมากนะมันเพราะไม่งั้นนะคะคุณบางคนอ่ะอาจจะกลัวโสดไปจนตายนะคะแต่คนบางคนนะคะก็คือแบบถ้าโสดไปตลอดชีวิตฉันก็ไม่แคร์นะบางคนก็จะมี energy สองแบบนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะถ้าคุณไม่อยากที่จะโสดไปตลอดชีวิตนะคะก็ลองเจาะรูไว้บ้างแล้วก็ทำงานนะคะก็ทำแบบให้มีความสุขทำให้สนุกนะคะให้ทุกวันน่ะวันทำงานก็เหมือนวันพักผ่อนนะคะให้ทุกวันเป็นเหมือนวันพักผ่อนน่ะแล้วคุณก็จะสามารถที่จะแบบมีความสุขกับตัวเองได้แล้วก็มีความสุขกับทุกๆอย่างในชีวิตได้เมื่อคุณมีความสุขแล้วว่าคู่ของคุณน่ะจะเข้ามาเองนะเพราะคนบางคนมีคู่บารมีแล้วคู่บารมีของคุณน่ะเป็นคู่บารมีที่แบบ จะต้องพยายามอ่ะมันจะมี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องพยายามมากๆเพื่อที่จะได้ฝ่ายหนึ่งมาแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือต้องอยู่เฉยๆแล้วรอให้เขามาหา เพราะว่ามันเป็นคู่บารมีที่แบบสัญญากันแล้วให้คุณเชื่อเถอะค่ะว่าถ้าเกิดเป็นคู่บารมีกันจริงแล้วมีสัญญาพันธสัญญากันจริงๆอ่ะคุณจะต้องกลับมาทำตามพันธสัญญานั้นนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเขาบอกให้คุณว่าอยู่เฉยๆไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่เฉยๆสวยๆไปแล้วก็ให้มีความสุขกับชีวิตไปทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมันจะ ไปในทิศทางที่มันควรจะไปเองนะคะอะไรที่ไม่มีความสุขก็ปล่อยมันทิ้งไปบ้างนะคะในเรื่องของบางครั้งบางทีบางคนนะอาจจะแบบโฟกัสในเรื่องของครอบครัวที่เป็นพ่อแม่พี่น้องมากกว่านะคะในช่วงเวลาที่แบบถ้ารู้สึกว่าแบบ มัน toxic อะคือแบบถ้าต่างคนต่างมีงานวุ่นวายมากมายมหาศาลอะ แล้วแบบมันจะมีแต่ energy พลังงานแรงๆคำพูดแรงๆใส่อะค่ะ อะไรที่แบบ ฟังแล้วรู้สึกแย่โยนมันทิ้งไปค่ะ แล้วก็คิดซะว่าทุกคนอะมีช่วงเวลาที่แย่ ทุกคนมีช่วงเวลาที่ไม่ดี ทุกคนมีช่วงเวลาที่ตัวเองอะจะพูดอะไรไม่ดีกับคนอื่น และจะพูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ถ้าทำความเข้าใจในจุดนี้ได้นะ เราอะจะลดความโกรธความเกลียด แล้วก็ความรู้สึกที่มันรู้สึกแย่กับคำพูดแย่ๆในห้วงเวลาที่ต่างคนต่างเจออะไรแย่ๆมา มันจะเบาลงเยอะมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่า แบบมันเกิดขึ้นเพียงแค่ช่วงเวลาแล้วมันจะพังทุกสิ่งทุกอย่างไป มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าต่างฝ่ายต่างมองยังไงแค่นั้นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่แนนให้ได้สำหรับทุกคนเลยนะคะ ชอบไม่ชอบนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ ยินดีรับฟังโดยที่ไม่ตัดสินกันนะคะ คลิปนี้นะคะ เจตนาทำขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าตอนนี้คุณยืนอยู่ที่จุดไหนแล้วก็สถานการณ์เป็นยังไง เราจะแก้ไขปัญหาได้ยังไงเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะตัดสินใครนะ แล้วถ้าเกิดว่าพูดอะไรแรงไปก็ต้องขอขมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้แนนขอลาไปก่อน ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์และพูดแทนตัวตนของคุณได้ จริงๆนะคะ ก็ แชร์ออกไปให้เขารับรู้ได้ หรือว่าจะแชร์ออกไปให้แบบเพื่อนๆได้ความรู้ได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้แนนขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ